จะชั่วโมงแล้วเฮีย
พูดไม่โมกคิวต่อไปอ่ะของผอ.
อะ ได้ไงอ่ะ
เอาได้ไงอ่ะ
ให้สีสั่งก่อนพอออก
เพ็งศรีผอ.อ่ะเขาส่งข้อความมาสั่ง ก็ต้องให้เขากล่องสิแล้วถ้าไม่ให้เขากล่องเขามาไล่ที่ออกทำยังไงว่าจะไปขายที่ไหนนี่มันที่เขานะ
นี่เพ็ญศรีจะบอกอะไรให้นะถ้าโรงเรียนนี้นะ เปิดให้คนอื่นมาขายของได้สักล้านสองล้านน่ะอย่าหวังว่าเพ็ญศรีจะมากินร้านเฮียตี
หรือก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปกินร้านอื่นอุ้ยจะบอกให้
ทำไม
เก่งจริงแน่จริงอ่ะถ้าไม่อยากกินที่เนี้ยหรือก็ไปสั่งไลน์แมงดิ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เนี่ย
อะไรล่ะครูเพ็ญศรี
ได้ยังเป็นสีหิวข้าวมากแล้วนะเนี่ย
ดูแล้วดูแล้ว แป๊บนึงนี่รอกล่องรอกล่อง
โอ้ นั่งเล่นโทรศัพท์จนแบตจะหมดแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยมาแต่เช้าแล้วเนี่ย
ว่าไงจ๊ะ
เอากะเพราหมูจานหนึ่งค่ะ
นั่งตรงไหน
ตรงนี้
นั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วแค่กะเพราหมู
อ้าว
ขอบคุณค่ะ
เฮียตี
ไวมากเลยอ่ะ
คืออะไรมาที่หลังมาเมื่อกี้ทำไมได้กินก่อนครูเป็นสีละคะ
รอกล่องสิ
รอก่อนรอก่อนคืออะไรอ่ะ
เขาสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าเขาจะมาเวลานี้
สั่งมาแต่เมื่อวาน
ใช่เขาบอกว่าคิวมันเยอะโอ้ยสิก็รอกล่องสิ
โอ้เหนื่อยแล้วเนี่ยหิวมากแล้วด้วย
คิวต่อไป
โอ้ยไหนบอกว่าคิวต่อไป จะชั่วโมงแล้วเฮีย
พูดไม่โมกคิวต่อไปอ่ะของผอ.
อะ ได้ไงอ่ะ
เอาได้ไงอ่ะ
ให้สีสั่งก่อนพอออก
เพ็งศรีผอ.อ่ะเขาส่งข้อความมาสั่ง ก็ต้องให้เขากล่องสิแล้วถ้าไม่ให้เขากล่องเขามาไล่ที่ออกทำยังไงว่าจะไปขายที่ไหนนี่มันที่เขานะ
นี่เพ็ญศรีจะบอกอะไรให้นะถ้าโรงเรียนนี้นะ เปิดให้คนอื่นมาขายของได้สักล้านสองล้านน่ะอย่าหวังว่าเพ็ญศรีจะมากินร้านเฮียตี
หรือก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไปกินร้านอื่นอุ้ยจะบอกให้
ทำไม
เก่งจริงแน่จริงอ่ะถ้าไม่อยากกินที่เนี้ยหรือก็ไปสั่งไลน์แมงดิ เอ้า เฮ้ยหัว ไม่รู้จักไลน์แมงเหรอโอ้ยไม่คุ้มไปอยู่ที่ไหนมา
รู้จักนึกอยู่
เอ้ยทำหน้างงทำไม
นึกอยู่
หากินยากนะก็ไปสั่งไลน์แมงเอาข้านั่งเอง
ไลน์แมน มิมี่ มิมี่
คะครู
รู้จักไลน์แมนปะ
LINE MAN รู้สิคะ
ไปสั่งให้ครูหน่อยบอกให้มาส่งที่นี่เลยเก็บเงินปลายทาง
ได้ค่ะครู เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
เฮ้ย เอ๊ะเมื่อกี้ยังงุนงิดทำไมอยู่ๆก็อารมณ์ดี
เพราะว่าเพ็ญศรีสั่งไลน์แมนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมาที่นี่ไลน์แมนมาส่งที่นี่เก็บเงินปลายทาง ไม่ง้อหรอกจะบอกให้
เป็นยังไงล่ะครับครูเพ็ญศรี สั่งไลน์แมงมา อิ่มไหมครับ
อิ่มบ้าเลยนะ อิ่มบ้าอะไรล่ะ มีมี่เธอสั่งอะไรมา
ก็ LINE MAN ไงคะครู
ไหนอาหารน่ะ LINE MAN เธออะ
มันจะไปมีได้ยังไงล่ะครับก็ผมไม่ใช่ LINE MAN สั่งอาหารผมเป็น LINE MAN กรรมการตัดสินฟุตบอลในสนามนะครับเป่าล้ำหน้าเลยครับ
หนูไม่รู้อะครู ก็เวลาพ่อดูฟุตบอล พ่อชอบด่า LINE MAN LINE MAN แล้วก็ชี้ให้หนูดู
รู้งี้นะฉันใช้นิกกี้ดีกว่า
ไอ้น่าหนักกว่าอีกโอ้ย
โอ้ย
แล้วสั่งแล้วทำไงอะทีเนี้ยต้องเก็บเงินปลายทางหรือเปล่า
เฮียฉันหิวมากแล้วไม่มีแรง
หยอกเล่นเดี๋ยวทำให้กินเลยนั่งรอเลย
มีมี่
คิวต่อไปแล้ว
ขอโทษค่ะครู
ชิบหายแล้ว
อะไรอะอะไร
ล้ำหน้าล้ำหน้า
มึงจะชี้ทำไมไม่มีใครวิ่ง
เวลาผมตกใจผมตีธงครับ
โอ้ยเฮ้ยถึงสีแก๊กหมก
อะไรคะ แก๊กหมก
ไอ้ไรแมง ไปสั่งแก๊กให้หน่อยดิ
ให้ผมไปสั่งแก๊สให้อีก
บอกเอ้ยดิ
ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ LINE MAN สั่งอาหาร
เอ้าแล้วนี่กูสั่งให้มึงไปสั่งอาหารหรือเปล่าให้มึงไปสั่งแก๊สกูจะมาทำอาหาร
ผมไปสั่งให้ก็ได้เอาแก๊สแบบไหน LPG หรือ NGV
เอา LPG แล้วกันรู้สึกว่าจะวิ่งดังหน่อยไอ้เว้ง กูไม่ได้มาเติมรถกูมาเติมนี้แก๊สนี่ทำอาหาร
อ๋อโอเค ไป
เฮ้ยไปไหน
หนูไปด้วยเหรอ
มึงจะเอาเขาไปไหน
ก็มาด้วยกันก็ไปด้วยกัน
รอที่นี่เลยมึงไปคนเดียวเลย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า